สวัสดีค่ะ จากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามว่า ถ้าตื่นรู้ก่อนเจอ Twin Flame จะเป็นยังไงคะ คู่แบบนี้อาจารย์เจอนะ เพราะว่า Higher Self แต่ละคนช่วงนี้คืออาจารย์บอกเลยว่าเขาเร่งกระบวนการเยอะมาก เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าโลกเรามีการเปลี่ยนแปลง มีการยกระดับ เพราะฉะนั้นน่ะมนุษย์ทุกคนก็คือต้องยกระดับทั้งหมดคือให้เข้าการตื่นรู้ ห้า ดี หรือเข้ามิติ ห้า ค่ะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งธรรมชาติ ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วเหลือแต่มนุษย์ที่ยังไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ บอกเลยว่าบางคนยังไม่เจอ Twin Flame ก็โดนปลุกก่อนแล้วนะ โดนให้ให้เข้ากระบวนการการตื่นรู้อะค่ะ หรือว่าให้มาทางจิตวิญญาณเลย โดยเฉพาะ Divine Feminine นะคะ บางคนแบบตื่นรู้ก่อนก่อนเจอ Twin ด้วยซ้ำ มี Divine Masculine ตื่นรู้มาทางจิตวิญญาณก่อนเจอ Feminine ด้วยซ้ำนะ อาจารย์เจอประมาณ สองสาม คนแล้ว ซึ่งเขายังไม่เจอ Twin ด้วยซ้ำ แต่ Higher Self บอกเลยว่าจะเจอ แต่เธอต้องทำตัวไงให้แบบมีการจิตตื่นรู้หรือว่ามีการพัฒนาจิตในระดับหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหมคะ ช่วงนี้กระบวนการอะอาจจะพูดลึกนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับฝั่งแสงฝั่งมืดอะถ้าคุณมาทาง starseed lightworker ต่างดาวต่างมิติอะไรพวกนี้ค่ะ คุณจะเข้าใจว่าตอนนี้มันมีทั้งฝั่งมืดฝั่งแสงกำลังสู้รบกันหนักหน่วงมาก ซึ่งมันมีชาวมืดที่เขามาเกิดเป็นมนุษย์อะแล้วพยายามจะจะแยกคู่ Twin Flame เพราะฉะนั้น Higher Self เลยจำเป็นต้องปลุก Divine Masculine ให้ตื่นก่อน เพราะพลังงาน Divine Masculine จะแข็งแกร่งกว่า เขาเรียกว่ามีความแข็งแกร่งและปกป้องพลังงานผู้หญิงได้ คือพลังงานผู้หญิงจะอ่อนกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ฝั่งตรงข้ามที่เป็นฝั่งมืดเนี่ย โดยส่วนใหญ่เขาจะมาเล่นฝั่ง Divine Masculine ไม่ให้ตื่นรู้ เพราะ Divine Masculine แข็งแกร่งกว่าไง ถ้าตัวพลังงานผู้ชายตื่นรู้แล้วเนี่ย เท่ากับว่าภารกิจของฝั่งมืดเนี่ย เขาจะมาขัดเราค่อนข้างยาก เวลา Masculine ทุกวันนี้อาจารย์ก็โดนพวกเขาเนี่ย โอ้โหทำไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แต่ปัจจุบันมันมีการตื่นรู้และรู้ทันพวกเขาเนาะ ก็เลยผ่านผ่านบททดสอบมาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยค่ะ คือคู่ twin ช่วงเนี้ยก่อนที่จะตื่นรู้หรืออะไรก็ตาม เราจะโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาทำจนบางท่านก็คือแบบอยากจะปิดชีวิตตัวเอง ซึมเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พวกเขาจะเล่นเราหนักเพื่อขัดภารกิจไม่ให้ Twin Flame reunion เพราะฉะนั้นเนี่ย Higher Self แต่ละคนเลยมีความจำเป็นว่าอ่ะงั้นปลุกจิตวิญญาณให้ตื่นก่อนเลยก่อนเจอกัน เพราะอาจารย์เคยเห็นล่าสุด คือเป็น Divine Masculine ที่ไปเจอที่เป็นผู้ชายที่ข้างในเป็นต่างมิติฝ่ายมิติน้อยๆอะค่ะ มิติมืดเนาะมาขวางมาเป็นแบบอ่ะถ้าเรียกเป็นภาษามนุษย์เลยก็คือคู่กรรมแหละอ่ะแต่ข้างในเขามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบชาวแสงแต่เป็นชาวมืดที่เขาเกิดมาเป็นคนอ่ะเขาพยายามขัดภารกิจโดยกันที่ว่าให้ Divine Masculine มาอยู่กับเขาไม่ยอมให้ตื่นรู้หรือว่าไม่ยอมให้มาเจอ Feminine ซึ่ง Higher Self ของเขาเล่าให้อาจารย์ฟังว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยจะเจอกันแล้วนะ จริงๆ Divine Feminine พลังงานเขาได้แล้วเขารักตัวเองแล้วแทนที่ Divine Masculine จะเจอแต่โดนอีกต่างมิติตัวเนี้ยที่เป็นมนุษย์อ่ะมาปาดหน้าเค้ก เลยทำให้ Divine Feminine ไม่ได้เจอ แล้วก็ลาก Divine Masculine ไปอยู่กับพวกเขาอะค่ะ พวกฝั่งมืดอะผลสุดท้าย ตอนเนี้ยพออ่าบังเอิญบังเอิญ Higher Self เขาผลักน้องคนนี้มาหาอาจารย์ อาจารย์เลยดูให้ แล้วคราวนี้อาจารย์เลยบอกว่า คนเนี้ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คืออาจารย์ดูมิติได้ดูข้างในว่าเขาเป็นอะไรเนาะตัวเขาก็เชื่อเขาก็เลยแบบไปปฏิบัตินั่งสมาธิจนตื่นรู้แล้วเขาสามารถสแกนหรือดูข้างในได้จนอาจารย์เห็นแล้วว่าเขาเป็นจริงๆแบบนั่นแหละอาจารย์บอกนี่แหละเขามาขัดภารกิจจริงๆแล้วอ่ะเราต้องเจอคู่ของเราแล้วแต่ เนี่ยพวกเขารู้ไงว่าว่า น้องคนนี้มีภารกิจ Twin Flame เขาก็เลยมาขัดก่อน อาจารย์ถึงได้บอกไงคะว่าจริงๆแล้วมันมีการตื่นรู้แล้วตอนเนี้ยเราตื่นรู้ก่อนเจอ twin ด้วยซ้ำแล้วอาจารย์เจอ Divine Masculine ที่ตื่นรู้ก่อนเจอ twin ด้วยนะแล้วก็พอมาเจอกันเนี่ยมันทำให้ step ของ Divine Masculine เขาง่ายแต่โดยส่วนใหญ่ที่ที่ตื่นรู้นะคะจะเป็นในรูปแบบอยู่ในร่างผู้หญิงอ่ะอ่าข้างในเขาเป็น Divine Masculine แต่กายสังขารเป็นผู้หญิงคืออีโก้อัตตาจะน้อยและตื่นรู้ง่ายกว่าที่ masculine ในร่าง masculine อันนั้นอะอีโก้มันเยอะแต่สำหรับ feminine ในร่าง feminine อาจารย์รู้สึกว่ามันมีความแบบ strong แข็งแกร่งแต่ถ้าเป็น feminine ในร่างผู้ชายเนี่ยค่อนข้างเอาแต่ใจง้องแง้งหรือแบบเขาสามารถเอาสังขารของเขาอะด้วยความมีอีโก้ไงคะกายสังขารที่เป็นผู้ชายจะมีอีโก้แล้วเขาจะมีความประชดประชันตัดสินเก่งคือแบบจะเอาร่างของเขาไปทำอะไรที่ทำร้ายเราได้อะอารมณ์นั้นคืออารมณ์แบบเอาแต่ใจได้เพราะเขาเป็นผู้ชายเนาะในกายสังขารเป็นผู้ชายเนี่ยอาจารย์ถึงได้พูดเลยนะว่าถ้าเป็น Divine Masculine ที่อยู่ในร่างผู้หญิงเนี่ยจะดีเพราะอีโก้อัตตาน้อยแล้วตื่นรู้ง่ายกว่าแต่ถ้าเป็น feminine ในร่าง feminine เนี่ยถ้าอ่อนแอก็คืออ่อนเลยแต่ถ้าแบบมีความรักตัวเองหรือแข็งแกร่งเพราะ feminine เขาจะมีความแบบไม่เอาร่างกายไปใครแบบนั้นอะคือเขาจะค่อนข้างรักตัวเองตรงที่ว่าไม่เอาร่างกายไปไปแปดเปื้อนกับใครอาจารย์เห็น feminine บางคนยังไม่เคยมีแฟนด้วยซ้ำหรืออาจจะแบบมีแล้ว มีอะไรพวกนั้นน้อยด้วยซ้ำไอ้เรื่องสิบแปดบวกอะไรอย่างเงี้ยคือ Higher Self ค่อนข้าง protect กายสังขารที่เป็นผู้หญิงอะค่ะพูดเลย Divine Feminine อาจารย์ถึงดูว่าเออที่เป็นในร่างผู้หญิงอะจะค่อนข้างแข็งแกร่ง strong แต่ถ้าเป็นร่างผู้ชายเนี่ยเขาจะสามารถเอาร่างกายสังขารเขาไปอะไรกับใครก็ได้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่ที่ guideline หลายๆคู่เนาะมีค่ะตื่นรู้แล้วมันทำให้กระบวนการง่ายง่ายในที่นี้คือในเมื่อเราตื่นรู้กันก่อนอ่ะก่อนมาเจอกันนะคะการกระเทาะอีโก้อัตตามันจะได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่พอมาเจอกันเนี่ยมันก็มีการกระแทกนั่นแหละค่ะแต่ว่าเราจะมีสภาวะจิตที่เราโตแล้วเข้าใจกันมากขึ้นหรือกระบวนการมันจะไวขึ้นโดยเฉพาะยิ่งยิ่ง Divine Masculine ที่เขาแบบมีการตื่นรู้ทำภารกิจได้แล้วหรือว่าช่วยเหลืองาน Higher Self ได้แล้วแล้วพอมาเจอ twin นะคะมันจะง่ายมันจะง่ายกว่าเพราะเขามีการเอาอีโก้อัตตาหรือกระเทาะออกมาในระยะหนึ่งแล้วแต่พอคุณมาอยู่ด้วยกันเนี่ยบางคนอาจจะมาทำภารกิจด้วยกันเลยด้วยซ้ำโดยที่ว่าไม่ต้องเสียเวลาในการกระเทาะกระแทกกันกันไปกันมาเหมือนสมัยก่อนเพราะช่วงนี้เขาเร่งกระบวนการจริงๆนะเพราะฉะนั้นมีมีคู่ twin ที่ตื่นรู้ก่อนแล้วมาเจอกันมีเพิ่งจะมีนะช่วงนี้เองแต่ Higher Self บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยการตื่นรู้ลองสังเกตน้อยแต่ช่วงนี้มีคนตื่นรู้เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นการเร่งค่ะเพื่อที่ว่า ประเทศไทยต้องอย่างน้อยสิบคู่อ่ะต้อง reunion จริงๆอย่างน้อยสิบคู่นะคะเพื่อลดภัยพิบัติเอ่ยลดอะไรสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอะค่ะถ้าคู่ twin reunion อย่างน้อยสิบคู่ประเทศไทยจะโอเคจะรอดหรือว่าอาจจะมีภัยพิบัติหรืออะไรส่วนที่ประเทศไทยหายไปเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยแต่ถ้าคู่ของคนไทยหรือการตื่นรู้มันน้อยอะ คนไทยตื่นรู้น้อยเนี่ยไอสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันเกิดอยู่แล้วค่ะแล้วมันจะมีส่วนที่หายไปเยอะ เพราะฉะนั้นคนที่ถูกเลือกให้รอดก็คือคนที่ตื่นรู้แล้ว หรือว่าสามารถที่จะมีสติไม่ไม่ยึดติดปล่อยวางได้แล้วสามารถช่วยคนได้เนี่ยแหละ เป็นผู้ที่ถูกเลือกให้รอด แต่ถ้าคุณยังยึดติดกิเลสเงินทองชื่อเสียงหรืออะไรก็แล้ว แต่ที่คุณแบบที่มันเป็นเปลือกทั้งหมดถ้าคุณยังยึดติดอะค่ะ แล้วคุณยังไม่ตื่นรู้นะ บอกเลยว่ามันจะเกิดเรื่องเหล่านี้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นการปรับมิติให้โลกของเราขึ้น ห้าดี อะค่ะ ขึ้นในมิติที่สูงคือรักไร้เงื่อนไข ถ้าคุณยังรักไร้เงื่อนไขไม่ได้อะคุณก็จะไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกเลือก แต่ถ้าคุณแบบรักไร้เงื่อนไขได้ ตื่นรู้แล้ว สามารถทำคุณประโยชน์ให้คนอื่นนะคะ บอกเลยว่ายังไงยังไงคุณก็รอดต่อให้คุณจะไปเจอตรงจุดที่มันเกิดภัยพิบัติหรืออะไรก็ตามอะ Higher Self ของคุณหรือว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะวางคุณไว้ในจุดที่ปลอดภัยอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าคุณแบบยังทำร้ายคนอื่นได้ ยังเห็นแก่ตัวหรือยังแบบยึดติดหรือยังโลภอะค่ะ ยังรักไร้เงื่อนไขไม่เป็นอะคุณจะไม่ได้ถูกเลือก อันนี้อาจารย์พูดไว้ก่อนไม่ได้พูดให้กลัวนะ แต่พูดให้คุณตื่นรู้และกลับมารักตัวเองให้เป็นและสามารถรักคนอื่นได้โดยที่รักไร้เงื่อนไขอะค่ะ ไม่ได้แบบขาดหวังหรือว่า เอ่อไม่ได้ต้องการให้ใครมาเติมเต็มเราแต่เราสามารถรักตัวเองจนเติมเต็มตัวเราได้และให้คนอื่นโดยที่ว่าแค่เห็นคนอื่นมีความสุขเราก็ดีใจ ไม่มีการตัดสิน ทุกคนเท่าเทียมกันหมด รักไร้เงื่อนไขได้อยู่ด้วยความรักกันนะคะ โดยการเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้อง ไม่ใช่ทุกวันนี้สังคมทุกวันนี้คืออยู่ยังไงอะยึดติดกายสังขารอะยึดติดชื่อเสียงนู่นนี่นั่น แต่ว่าไม่ได้วัดที่ความดีแต่แต่ในมิติใหม่โลกใหม่ค่ะ เราจะวัดกันที่ความดีเท่านั้น เราจะไม่ยึดทางกายสังขารเลยนะ ชื่อเสียงเงินทอง ภาพลักษณ์หรืออะไรก็ตามอะตัดทิ้งเลยคือมันเป็นเปลือก แต่สิ่งที่เราดูคือคุณทำอะไรล่ะ คุณทำคุณประโยชน์อะไรให้คนอื่น คุณเป็นคนดียังไง คุณสามารถที่จะสร้างของขวัญให้คนอื่นได้ไหมเนี่ย ในโลกใหม่เขาดูแค่อย่างนี้นะคะ ดูแค่ความดีเท่านั้น คือพลังงานอะทุกวันนี้อาจารย์เช็คพลังงานได้หมดอะดูคนนี้โอ้พลังงานรู้สึกเบาสบายแบบเย็นจังเลย คนนี้รู้เลยเป็นคนอารมณ์เย็น แล้วเป็นคนที่แบบจิตปล่อยวางเบาสบาย แต่พอไปเจอคนหนึ่งที่มวลพลังงานมันแน่นแบบ มีแต่กิเลสความโกรธรู้เลยคนนี้ร้อน โอ้มันตีออกมาอาจารย์รู้เลยบอกโอ้โอ้คนนี้พลังงานแบบเขายังมีความอะไรของเขาไม่รู้อาจารย์ก็ต้องออกมาคือแบบไม่ยุ่งอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เป็นคนเช็คพลังงานได้หมดว่าใครเป็นยังไงแต่ไม่ตัดสินนะคะ ตัวใครตัวมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอาจารย์อยู่แล้วแต่ใครเข้ามาก็คืออาจารย์ก็ช่วยเต็มที่ที่อาจารย์ช่วยได้ แต่ถ้าคนไหนที่เขาเป็นอะไรของเขาอะอาจารย์ไม่สามารถยุ่งได้เพราะ Higher Self อาจารย์จะพูดว่าเมื่อถึงเวลาคนคนนั้นจะเข้ามาให้เธอช่วยเอง แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาอย่าไปยุ่งกับใคร เราไม่สามารถก้าวก่ายชีวิตใครได้ เพราะว่าชีวิตใครชีวิตมัน เจตจำนงใครเจตจำนงมัน เราจะไปบังคับใครไม่ได้ แต่ถ้าคนคนนั้นเนี่ยเขาอะเหมือน Higher Self ผลักให้อาจารย์มาช่วย อาจารย์ก็ต้องช่วยให้เต็มที่ เท่าที่อาจารย์ช่วยได้ค่ะ จริงๆ นอกนั้นก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะเลือกชีวิตแบบไหนเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะอาจารย์พูดเลยว่ายิ่งตื่นรู้ดี โดยที่ว่าเรามีการเลื่อนระดับจิตอะค่ะ เวลาคุณมาอยู่กับ twin มันจะง่ายง่ายขึ้น เพราะว่ามันไม่ต้องมาเริ่มจากเป็นมนุษย์แล้วมากระเทาะกันไปจนตื่นรู้ทีละ step แต่ถ้าคุณตื่นรู้กันก่อนแล้วมาเจอกันมันง่าย แล้วการกระเทาะกันมันจะน้อยลงละ แล้วคุณจะ reunion ง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำเนาะ โอเค งั้นตอบแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆต่อไปในอนาคตนะคะ ความรักดีๆอยู่รอบตัวเราเสมอ เป็นกำลังใจเพื่อก้าวไปสู่โลกใหม่ โลกมิติที่ห้าไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ